สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กบค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง หนูเอารถ Xpander Cross นะคะ
<laughs>
มาส่งให้พี่กบถึงที่บ้านนะคะ พี่กบจองกับหนูได้รวดเร็วมาก ใช้เวลาคุยกันไม่กี่นาที
โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามนะคะ ความรู้สึกของลูกค้าที่ซื้อรถกับลูกปัด แล้วก็ที่ซื้อรถทำไมถึงเลือกซื้อรถ Xpander Cross ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามลูกค้าว่าทำไมตอนนี้เรามี HEV แล้วลูกค้ายังต้องการใช้รถน้ำมันนะคะแล้วได้ส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็ส่งตรงส่งจริงตามปกในเรื่องของดอกเบี้ยหรือการส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อันนี้ไม่ได้เตรียมนะคะ บอกลูกค้าพูดตามความจริงได้เลยค่ะพี่กบค่ะทำไมถึงเลือกซื้อ
โอเค
Xpander Cross คะ
เอาจริงๆนะ ตอบโจทย์เรื่องหนึ่งเจ็ดที่นั่งแล้วเป็นรถที่ว่ายกสูงขึ้นจากตัวเดิม GT
ตัว GT
ก็เลยว่าตัดสินใจตอนแรกก็ดู GT อยู่ แต่พอดูแล้วมันยกสูงขึ้นนิดนึง 20 เซนแต่ถามว่าสมรรถนะมันก็เกาะถนนอยู่ พี่ก็เลยโอเค ก็เลยบอกน้องลูกปัดว่าเอาเป็นตัว Cross เพิ่มเงินอีกเท่าไหร่ ก็ตัดสินใจเลือกเอาตัว Cross เลย
ตอนแรกดูกันเป็นตัวนับเป็นตัว GT ไว้ แล้วตัว Cross ก็มีชุดแต่งเพิ่มลงมาพวกซุ้มคิ้วล้อพวกหลักหลังคา
เออใช่ อ่า ตัว GT อะไม่มีชุดแต่งไง
ใช่
มันก็เลยดูแบบไม่สวยไม่หล่อ เดี๋ยวคนขับมันจะดูไม่ดี
แล้วทำไมพี่กบถึงเลือกเป็นซื้อรถน้ำมันคะ ทั้งๆที่ตอนนี้มี HEV ที่เขานิยมกัน
เอาตรงๆว่าเราก็ศึกษามาเยอะพอสมควรนะ เรื่องรถ เป็นไฮบริดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเหมาะก็คือเหมาะสำหรับ
ในเมือง
กรุงเทพหรือในเมือง
อ่า
แต่เราวิ่งทางไกลเยอะ มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยแต่ราคามันต่างกัน
ใช่
ดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าตัวเนี้ย Cross ตัวนี้มันก็
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เราอยู่แล้ว เราวิ่งน้ำมันอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้ วิ่งในเมืองบ่อย ดังนั้นค่าของการที่เราจอดติดจอดติดอ่ะมันไม่มี พี่ก็เลยมองว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์พี่มากกว่าเพื่อน
เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
เพราะเราวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัด
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องใช้งานมาก
หนักๆมากๆใช้เยอะเพราะว่าวิ่ง
หนักๆแล้วพาทีมงานออกนอกต่างจังหวัด ถ้ารถเล็กมันก็ไม่สม
ได้ไหมคะรุ่นน้ำมันเราก็ยังคงมีขายอยู่นะคะสำหรับพี่ๆที่วิ่งรถเยอะจริงๆขับออกต่างจังหวัดนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยนะคะแล้วพี่กบเจอลูกปัดจากช่องทางไหนคะ
ใช่ ช่องทาง Facebook หน้าเพจ
ทักไป
ชอบตรงที่คำว่าลูกปัดสายเปย์ก็เลยศึกษามาหลายเพจพอสมควรแล้ว แต่ก็เลยลองไปดูเพราะว่า ไปดูคอมเมนต์ต่างๆ ใต้คอมเมนต์ที่น้องเขาทำมาก็นานพอสมควรแล้ว
นานค่ะ
ก็มีส่งหลายที่หลายจังหวัด แล้วก็ส่งที่ตรังก่อนที่เราตัดสินใจซื้อลูกน้องลูกปัดสายเปย์ของเรานี่แหละ มาส่งรถที่ตรัง แล้วเราก็มาเจอกันก่อนที่ตัดสินใจจองรถคันนี้
แล้วเป็นไงเปย์จริงไหมคะ
เปย์จริงๆ ส่วนลดเพียบมาซื้อกับน้องลูกปัดสายเปย์นะคะ เพราะมั่นใจได้เลยว่าเขาขับรถมาส่งถึงจังหวัดตรังในวันนี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปรับรถที่กรุงเทพสาขาอยู่ตรงรามอินทราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรามอินทรา
น้องเขาเป็นเซลล์ออนไลน์ 100%
ไม่ต้องกลัวหนูเนาะแล้วก็มาใช้จ่ายมาเขาเรียกอะไรมาจ่ายเงินดาวน์ที่เห็นรถก่อน
มาจ่ายเงินดาวที่ตรังเราไม่ได้โอนจ่ายกันก่อนหน้านี้นะจ๊ะ
ใช่ ไม่ได้มีเรียกเก็บเงินลูกค้าก่อนเลยนะคะให้ลูก่ค้าตรวจรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำการชำระเงินนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะพี่น้องซื้อรถกับหนูแล้วก็หนูขับมาประคองมากเลยนะคะ
ใช
<laughs> ถึงน้อง meeting
บังคับให้ขับ80ก็ขับ80เขาบอกเขาออกตั้งแต่ตี 3มาถึงที่1 ทุ่มเพราะขับรถ80
80 นะคะก็เป็นความประทับใจอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เวลามาส่งรถเราลูกปัดก็จะได้มิตรภาพที่ดีๆเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะพี่ๆที่อยู่จังหวัดภาคใต้ทั่วประเทศเลยนะคะต้องการรถมิตซูบิชินะคะลูกปัดขายทุกรุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปเจอนะคะว่าคลิปหน้าลูกปัดจะไปจังหวัดอะไรอีกวันนี้บ๊ายบายค่ะขอบคุณพี่กบนะคะขอบคุณพี่นิดด้วยนี่หุ้นส่วนในการซื้อแล้วก็พี่หน่อยด้วยนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะที่วันนี้ไปเลี้ยงติ่มซำหนูอิ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็พาหนูซื้อรถไม่ใช่ซื้อ ของอะไรนะของฝาก
ของฝาก
นะคะรบกวนลูกค้ามากเลยวันนี้เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย